นี้เรามาดูภายในนะครับ นี่นะฮะ ไมล์ขึ้นอยู่หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสองนะครับ นี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ four wheel drive นี่นะฮะคอนโซลวิตาร่านะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะฮะ นี่นะครับ เบาะกำมะหยี่ครับ ข้างหลังโล่งนะครับ ครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ four wheel drive ครับ วิตาร่าห้าประตูเครื่องพันหกหัวฉีดนะครับ พร้อมใช้งาน